ใหญ่กว่าอือฮึ
ใช่ค่ะคือห้องนอนเนี้ยที่นี่เนี่ยสามารถมีบริเวณทางเดินที่มันระยะห่างที่พอดี
อือฮึ
คือเราไม่ใช่แบบว่าวางแบบเป็นห้องนอนแล้วลงเตียงก็เตะผนังลงนี่เราระยะห่างค่อนข้างพอดี
อืม ติดกับ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เช่นเคยก็คือเก็บที่เก็บของใต้เตียง
อือฮึ ลงเลยอือฮึ
ค่ะ แล้วก็อย่างตรงนี้เป็นที่วางทีวีเนี่ยเราก็มีที่เก็บของให้ด้วย
ค่ะ อือฮึ อืม
เอาไว้เก็บของกระจุกกระจิกนะคะ
อือฮึ อือฮึค่ะ
อืม
แล้วเห็นว่าโครงการใหม่ที่ของเรานี่จะมีการปรับพื้นเพดานด้วย
ใช่ค่ะก็คือเป็นโครงการของ
เป็นไงคะอือฮึ
UD Life เราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยระยะจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยก็จะเป็น 2.4 เมตรนะคะแล้วก็แต่ถ้าเป็นโครงการใหม่ของ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
UD Life เราโครงการหลังๆเนี่ยเราจะดันฝ้าขึ้นไปอีกทำให้มีความสูงของห้องถึง
อือฮึ
2.6 เมตรค่ะห้องก็จะโปร่งโล่งสบายยิ่งขึ้น
อืม อือฮึ
ค่ะ
แล้วของเรามีกลุ่มนักต่างชาวต่างชาติมาซื้อมั้งไหมคะ
ชาวต่างชาติก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันว่า
อือฮึ
AEC เนี่ยก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาท
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวชาวต่างชาติก็จะเริ่มเข้ามา
อือฮึ
แต่ว่าโครงการที่ผ่านๆมาของเราก็มีชาวต่างชาติสนใจมาเรื่อยๆอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าด้วยราคาที่มันไม่สูงมากนัก
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ แล้วเราก็มีทีมงานที่เอาไว้บริการลูกค้าต่างชาติโดยเฉพาะด้วยค่ะ
อือฮึแล้วเห็นบอกว่ามีซื้อเพื่อเก็งกำไรด้วยหรือว่าปล่อยเช่าตรงนี้อือฮึ
ก็มีนักลงทุนให้ความสนใจค่ะโดยคือนักลงทุนเนี่ยเขามองที่ความคุ้มค่าว่า
อือฮึ ค่ะ
ซื้อห้องกับ UD Life เนี่ยแต่งเฟอร์ครบเขาไม่ต้องไปเพิ่มอะไรอีก
อือฮึ อือฮึ
เขาก็เลยมันก็มีบ้างที่ซื้อแบบทีละเยอะๆ แล้วก็เอาไว้ปล่อยให้เช่าอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็อย่างเช่นโครงการที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าใกล้รถไฟใต้ดินก็จะได้รับความนิยม
อือฮึ อือฮึ อืม
มากๆเลยที่แบบซื้อเอาไว้แล้วก็เอาไว้ปล่อยเช่าค่ะ
อือฮึ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวกันบ้างดีกว่าใช่ไหมคะค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะในส่วนของห้องครัวเห็นว่ามีความพิเศษด้วยน้องกิฟเป็นไงคะอือฮึ
ใช่ห้องครัวของ UD Life เราเนี่ยเราเน้นให้ใช้งานได้จริงคือเราเป็นครัวปิดค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม
นี่มีประตู
เพื่อกลิ่นจะได้ไม่ออกอือฮึ
เปิดปิด ใช่เพราะว่าบางที่เนี่ยที่เป็นครัวเป็น
อือฮึ
pantry อย่างเงี้ยเวลาทำอาหารกลิ่นจะรบกวนในห้องรวมไปถึงห้องนอนด้วย
ค่ะอือฮึ อือฮึ ใช่
ดังนั้นครัวของแกรนยูเนี่ยเราทำทุกที่ให้เป็นครัวปิดค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็ใช้งานได้จริงรวมถึงในครัวนะคะ
อือฮึ
เราจะมีเตาไฟฟ้าให้
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีฮูดดูดควัน อันนี้ติดตั้งให้เลย
อืม
นะคะแล้วก็
อันนี้ก็คือให้กับลูกค้าเลยอือฮึ
ให้กับลูกค้าเลย แล้วก็พวกตู้พวกนี้ค่ะ
ค่ะ อือฮึ
พวกนี้เราบิวให้หมดเลย
อือฮึ
อ่างล้างจานตู้บน
อือฮึ
ตู้ล่างอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยข้อดีคือเวลาเราทำอาหารเตรียมอาหารเนี่ยมันระยะอยู่ในระยะที่เหมาะสมในการทำอาหารเนี่ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
แยกเตากับซิงค์ให้อยู่ห่างกันค่ะ
อือฮึแล้วพวกวัสดุพวกนี้อะคะเราเน้นยังไงบ้างอะคะน้องกิฟ
เราเน้นวัสดุที่คุณภาพดีมีความทนทานนะคะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ครัวตรงนี้มันลงตัวมากเพราะว่าเราให้ทางทีมเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อแกรนยูโดยเฉพาะเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืมอือฮึ
พวกนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์สั่งทำเฉพาะของเราเท่านั้น
ค่ะ
สัดส่วนไซส์
อืมอือฮึ
มาตราส่วนทุกอย่างเป๊ะเลยแล้วก็เรามีที่วางตู้เย็นที่ค่อนข้างจะใหญ่ด้วย
อือฮึ
เพราะว่า2ห้องนอนเนี่ยครอบครัวใหญ่ตู้เย็นก็ต้องใหญ่ด้วยนะคะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
รวมถึงครัวเนี่ยนอกจากจะเป็นครัวปิดแล้วยังติดระเบียงด้วย
อือฮึค่ะ
สามารถเปิดประตูระเบียงแล้วก็ระบายกลิ่นอาหารออกไปได้ง่ายนะคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
รวมถึงระเบียงเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็สามารถ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ซักผ้าได้ครอบครัวใหญ่ต้องมีเครื่องซักผ้านะคะเรามีการเดินท่อไว้ให้แล้วก็มีเดินท่อน้ำท่อระบายน้ำเอาไว้ให้มีปลั๊กไฟแล้วก็เป็นปลั๊กกันน้ำเรียบร้อยเลยสามารถซักผ้าได้ตากผ้าได้ค่ะ
อืมกว้างใช่ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ อือฮึค่ะ
แล้วก็ตัวของคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเราก็ดันไปไว้ด้านบน
อือฮึ
นะคะทำให้ไม่มีไอความร้อนเนี่ยมันสะท้อนกลับมาในห้องค่ะ
อือฮึค่ะเดี๋ยวพาพี่ไปดูในส่วนไหนต่อคะน้องกิฟต์
ได้เลยแล้วก็ความพิเศษของสองห้องนอนก็จะเป็นเรื่องของห้องน้ำค่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึค่ะ
เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันก็บางคนเอ๊ะสองห้องนอนแต่มีห้องน้ำเดียวเนี่ยมันใช้ได้ไม่ลงตัว
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าของที่นี่เราเนี่ยเราในห้องน้ำค่ะ
อือฮึ อืม
เรามีฉากกั้นด้วยนะคะ
อือฮึ
โดยแยกตรง
อือฮึ
ส่วนของชักโครกแล้วก็ส่วนอาบน้ำเนี่ยออกไป
ค่ะ ค่อนข้างกว้างเนาะ
ทำให้ ใช่ทำให้สามารถห้องน้ำนี้ใช้งานได้พร้อมกัน3คน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คุณพ่ออาจจะเข้าห้องน้ำตอนเช้าคุณแม่อาบน้ำคุณลูกแปรงฟันอยู่ตรงนี้
อืม กัน อือฮึ
ใช่เรามีกั้นส่วนไว้ให้เป็นสัดส่วนเลยเข้าพร้อมกันได้3คนค่ะ
เป็นสัด อือฮึเห็นว่านอกจากสองห้องนอนแล้วยังมีหนึ่งห้องนอนให้พี่ได้ชมอีก
หนึ่งห้องนอนยอดนิยมอันนี้เป็นขนาดยอดนิยมของ
อือฮึ
Grand U จริงๆเพราะว่าจะเป็นหนึ่งห้องนอนที่
อือฮึ
ในมันจะมีเยอะที่สุดแล้วก็คือรูปแบบห้องอะค่ะมันลงตัวแล้วก็ได้รับความนิยมตอนแรก
อือฮึ อือฮึ แล้วก็ขายดีใช่ไหมคะ
ขายดีมากคือตอนแรกเราก็มีหนึ่งห้องนอนหลายรูปแบบแต่ว่ารูปแบบนี้มันลงตัวต่อการใช้งานจริงนะคะก็เลยจะได้รับความนิยมแล้วเราก็เอาแบบนี้มาพัฒนาโครงการต่อไปมาเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวไปชมกัน
อือฮึ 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 ใช่คุณผู้ชมอาจจะอยากเห็นแล้วว่าสวยงามขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ นะคะน้องกิฟต์อันนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของ หนึ่งห้องนอนใช่ไหม
หนึ่งห้องนอน30ตารางเมตรค่ะ
ขนาด 30เป็นไงบ้างคะห้องนี้
เชิญเลยค่ะ
อือฮึ
ก็เข้ามาด้านในเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
สังเกตไหมคะพี่รัฐว่าไม่รู้สึกว่ามันเล็กเลย
อือฮึ ใช่กว้าง
ใช่ค่ะมันเกิดจากการแบ่งสัดส่วนห้องที่ลงตัวนะคะ
อือฮึ อือฮึ
คือว่าก่อนที่เราจะสร้างห้องจริงอ่ะเราจะสร้าง
อือฮึ
lab room ขึ้นมาก่อน
อื
lab room ก็คือการจำลองห้องอะค่ะเป็นห้องไซส์30เนี่ยแล้วทางทีมงานเนี่ยก็จะมีการจำลองโซฟาโต๊ะตู้เตียงต่างๆมาวางแล้วก็ลองใช้ชีวิตลองเดินดูแล้วเราก็พบว่าห้องนี้มันลงตัวที่สุดแล้วก็เป็น
ม อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
รูปแบบนี้ค่ะ
อือฮึ
โดยการแบ่งสัดส่วนว่า
ค่ะ
ในการใช้ชีวิตส่วนใหญ่อะค่ะคนจะใช้ชีวิตอยู่ในห้องนั่งเล่นซะเยอะห้องนั่งเล่นจึงให้ขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
อือฮึ อืมใช่อือฮึ อือฮึ
แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดลงตัว
อือฮึ อือฮึ
สำหรับห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ด้วยรูปแบบเฟอร์นิเจอร์ก็จะลงตัวแล้วก็ขนาดต่างๆก็จะพอดีกับมุมตำแหน่งปลั๊กไฟตำแหน่งของไฟอะค่ะ
อืม อือฮึ คือกั้นเป็นสัดส่วนเลยทั้งในส่วนของครัวของ
ใช่แล้ว
ห้องนอนห้องนั่งเล่นแต่พี่ชอบในส่วนของผนังตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือ อันนี้เป็นลายวอลเปเปอร์น่ารักมากเลยนะคะ
อือฮึ อืมอ๋อนี่เป็น วอล
เป็นวอลเปเปอร์ค่ะ
อือฮึ
มันดูเป็นสามมิติเหมือนอิฐจริงๆเลย
อือฮึ
ก็ให้ความรู้สึกว่าผ่อนคลายดู
อือฮะ อือฮึ
พวกเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเก้าอี้ก็จะเป็นไม้ด้วย มันเลยรู้สึกแบบสบายๆอะค่ะ
อือฮึ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนก่อนดีกว่าไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนห้องนี้เป็นไงบ้างคะน้องกิฟ
ค่ะหนึ่งห้องนอนเนี่ยเราไม่เล็กเลยนะคะแล้วก็จุดเด่นของที่นี่นะคะตู้เสื้อผ้าที่ค่อนข้างใหญ่
อือฮึ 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 อืมอือฮึ
สังเกตดูว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันเว้าไปในผนังมันไม่ได้ยื่นออกมากินพื้นที่ของห้องนอนนะคะ
ปิดอือฮึ อือฮึ อือฮึ
อันเนี้ยตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันจะไปกินพื้นที่ของห้องน้ำ
อ
ทำให้ได้ตู้ที่ใหญ่แล้วก็ห้องนอนก็ยังเหลือพื้นที่ใหญ่สังเกตว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างมากเลย
ืม อือฮึ กว้างอือฮึใช่อือฮึ
ค่ะ นี่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะมี โต๊ะจะเรียกว่าเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ก็ได้เพราะว่าสามารถเปิดออกมาเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้แต่งหน้าได้เพราะมีกระจกด้านบนก็
อ๋ อ ปิดอืม เฮ้ยนี่เก๋ไก่อ่ะ
ด้านบนเก็บของได้ด้วย
อือฮึ อือฮึ
<coughs> นะคะมันก็จะลงตัวพอไม่ใช้งานเนี่ยก็เก็บข้อดีคือป้องกันฝุ่น
อือฮึ
แล้วก็ไม่เกะกะด้วยตู้ข้างล่างก็เก็บของได้นะคะใต้เตียงเก็บของได้
อือฮึ ได้เหมือนเดิมอือฮึ
<coughs> แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ทางเราเนี่ยเล็งเห็นว่าชุดนอนเนี่ยเป็นชุดที่ใส่ไม่กี่ชั่วโมงเองแล้วก็มันไม่เลอะเทอะเราก็เลยมีที่แขวนชุดนอนไว้ให้ตรงนี้ปกติ
ค่ะ ใช่ อือฮึ อือฮึ อ๋ออันนี้ก็ ทำบิวติดเลยอือฮึ
ใช่ค่ะ ปกติแล้วตรงนี้มันจะเป็นมุมอับเพราะว่าเวลาเราเปิดประตูห้องมา
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
พื้นที่ด้านหลังจะไม่ได้ใช้งาน
อือฮึ
เราก็เลยมองเห็นเฮ้ยตรงนี้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้นะเราก็เลยบิวเป็นที่แขวนเสื้อผ้าแขวนผ้าขนหนูนะคะจะได้ไม่ต้องไปแขวนไว้ตามระเบียงให้มันไม่สวยงามค่ะ
อือฮึ อือฮึ จำอือฮึ พาพี่ไปดูในส่วนไหนต่อคะน้องกิฟ
เรามาดูที่ครัวก็ได้ค่ะ
อือฮึค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะในส่วนของห้องครัวมีความพิเศษยังไงบ้างอะน้องกิฟ
ห้องครัวเช่นเดิมค่ะเป็นครัวปิดนี่มีประตูนะคะ
อือฮึ อือฮึ อืม อ๋อของเราเน้นครัวปิด
ใช่แล้วครัวปิดที่นี่เป็นบานจูง3 บานนะคะก็คือว่าเวลาดันมันจะปิดไปแล้วเนี่ยมันก็มีระยะที่กว้างมากถ้าเป็น2 บานมันจะเปิดได้แค่นี้3บานมันก็เลยจะปิดไป
อือฮึ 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 อืม ได้กว้าง
ได้กว้างกว่าก็จะทางเดินสะดวกค่ะแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะมีบิวครัวให้เลยก็คือเป็นส่วนของเตาตรงนี้นะคะก็มีเตาให้แล้วก็มีฮูดดูดควันให้
เกินอือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อ๋อมีเตาให้ด้วยอือฮึค่ะ
ใช่เป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็ฮูดดูดควันให้แล้วก็มีบิวตัวตู้ตรงส่วนของซิงค์ล้างจานด้วยนะคะตู้บนตู้ล่างได้หมดเลยแล้วก็ตรงที่วางตู้เย็นเนี่ยก็วางมีกว้างถึง70เซนวางตู้เย็นตู้ใหญ่ได้นะคะแล้วก็เช่นกันก็มีระเบียงค่ะ
อือฮึ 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 ระเบียงอือฮึ
ก็เวลาทำอาหารเนี่ยปิดประตูนี้แล้วก็เปิดประตูนี้แล้วก็เปิดฮูดกลิ่นอาหารออกไปนอกห้องหมดเลยนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็คือจะไม่เหม็นในห้องไม่ไปรบกวนห้องนอนห้องนั่งเล่น
อือฮึ
รวมถึงระเบียงเนี่ยมีความกว้างมากเลยนะคะแล้วก็ตรงส่วนของคอมเพรสเซอร์แอร์ค่ะเราจะติด
อือฮึ
grille อะค่ะมันก็จะดันความร้อนของเวลาคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานออกไปนอกห้อง
อืม อือฮึ ออกอือฮึ
ความร้อนก็จะไม่ดันเข้ามาในห้องค่ะ
อือฮึค่ะแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อโครงการเรานี่เพราะอะไรคะน้อง
ลูกค้าเนี่ยจากการที่เซลล์ของเราสอบถามเนี่ยจะชอบรูปแบบห้อง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็รูปแบบของเฟอร์นิเจอร์เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เราสั่งผลิตมาเพื่อการอยู่เราไม่ได้ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เอามาใส่ห้องอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์สั่งผลิตทั้งนั้นเลยรูปแบืบก็จะค่อนข้างลงตัวค่ะอย่างเช่นโต๊ะตัวนี้ค่ะ
อ ม อือฮึ อืมอือฮึ
ในมุมนี้สังเกตว่ามี3ขา ทำให้คนสามารถเดินเข้าไปนั่งได้สะดวก
อืม อ๋อพี่ไม่ได้สังเกตเลยนะว่าเป็นสามอือฮึ
ถ้าหากเป็นสี่ขา ใช่ถ้าเป็นสี่ขามันก็จะติดเวลาเข้าออกก็จะลำบากค่ะดังนั้นสามขาเนี่ยเข้าออกได้สะดวกแล้วก็มีที่เก็บของต่างๆพวกนี้นะคะก็จะชอบผู้หญิงเนี่ยมีของกระจุกกระจิกเยอะก็จะชอบรวมถึงชั้นวางของตรงนี้ด้วยคือเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเนี่ยมันตกแต่งมาอย่างลงตัว
อือฮึ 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 ใช่อือฮึ อือฮึ อือฮึ
โดยเฉพาะที่สาวๆชอบมากที่สุดก็จะเป็นส่วนนี้ค่ะ
อือฮึ อืมตรงไหนคะ
ตอนเช้าเนี่ยแต่งตัวดูกระจกได้แต่ว่าเปิดมาเป็นที่เก็บรองเท้าแล้วก็ด้านบนก็สามารถเก็บของได้แล้วก็ซ่อนพวกกล่องไฟไว้อะค่ะ
อุ้ยอ๋อ อือฮึ อ๋อมีที่เก็บรองเท้าอือฮึ อือฮึ อือฮึ
อืม
สวยงามมากเลยเก๋ไก๋อะจะ
ใช่ตรงนี้สาวๆชอบ
แล้วเห็นว่าใช่เห็นว่าขายดีด้วย
ขายดีด้วย
ขนาดนี้ไซส์อือฮึ
เป็นไซส์ยอดนิยมอะค่ะเพราะตรงนี้
อือฮึ
ห้องรูปแบบนี้ขนาดนี้เนี่ยเป็นที่นิยมสูงเราก็เลย
อือฮึ
ไปโครงการอื่นๆยูดีไลท์โครงการอื่นๆก็จะมีห้องรูปแบบนี้อะค่ะเพราะมันลงตัวมากเลย
อือฮึ อืม ถ้าเห็นว่าไม่ถึง2 ล้านด้วยแค่ประมาณ
ไม่ถึงค่ะ
1.7 ล้านอือฮึอือฮึ
1.7 เองค่ะ
อุ้ยห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างนะคะน้องกิฟอือฮึ
ห้องน้ำกว้างใช่ค่ะ พวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่างล้างหน้าอะไรเนี่ยเราก็สั่งเฉพาะไซส์ของเราก็คือให้ทางโรงงานเนี่ยผลิตพิเศษเป็นไซส์ของ
อือฮึ อือฮึ
Grand U
ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำเราก็มีฉากกั้นส่วนเปียกแห้งให้
อือฮึ
ติดตั้งมาไว้แบบนี้เลยค่ะ
อือฮึค่ะ
แล้วก็มีพัดลมดูดเป็นพัดลมระบายอากาศทำให้มันไม่อับชื้นไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคแล้วก็อยู่ในห้องน้ำก็สบายๆไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรค่ะ
อืม อือฮึ อือฮึ อ่าผู้บริโภคอาจจะเห็นแต่ในห้อง อาจจะอยากรู้ว่าภายในโครงการเรานี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้กับลูกค้าบ้าง
ค่ะ โอ้สิ่งอำนวยความสะดวกนี้ครบครันค่ะก็คือว่า
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ของเราเนี่ยมี steam
อือฮึ
ซาวน่านี้สาวๆชอบมีฟิตเนสด้วยที่ค่อนข้างใหญ่นะคะสระว่ายน้ำขนาดใหญ่
อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เราจะมีรถ shuttle van ค่ะเป็นรถตู้รับส่งระหว่างโครงการแล้วก็รถไฟฟ้าหรือรถไฟใต้ดินนะคะลูกค้าก็สะดวกมากเลยยิ่งโดยเฉพาะหน้าฝนกระโดดจากคอนโดขึ้นรถตู้ไปส่งถึง
อือฮึ อืม อือฮึ
BTS แล้วนะคะ
อือฮึ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยใช้คีย์การ์ดในการเข้าออก
อือฮึ
ลูกค้าต้องมีคีย์การ์ดถึงจะเข้าลิฟต์ได้
อือฮึ
ต้องมีคีย์การ์ดถึงจะกดลิฟต์ได้อีกต่างหาก ก็คือไปได้เฉพาะชั้นของตัวเอง
อืม อือฮึ
ความปลอดภัยค่อนข้างสูง มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด
อือฮึ
24 ชั่วโมง แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะติดตั้งกล้อง
อือฮึ
CCTV ทั่วโครงการเลย
อือฮึ
โดยเฉพาะ ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยนอกจากเรื่องมีรปภมีอะไรแล้ว
อือฮึ
เรื่องของระบบอัคคีภัยก็เหมือนกันนะคะก็เนี่ยเราก็จะมีเป็นพวกสปริงเกอร์หรือตัว
อืมอือฮึ
smoke detector อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็ที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษด้วยค่ะ
อือฮึเห็นว่า นอกจากจุดเด่นนอกจากมีทางเข้าออกได้หลายทางก็ยังใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างทั้งห้างทั้งอะไรใช่ไหมคะอือฮึ
อ๋อ ใช่โครงการ UD Light at พหลโยธินสเตชันนะคะตั้งอยู่ใกล้ๆห้างเมเจอร์รัชโยธินค่ะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ใกล้โรงหนังใกล้แหล่งช้อปปิ้งก็คือจะไปช้อปปิ้งเมเจอร์ก็ได้หรือจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้หรือเอ๊ะอยากจะไปเดินแบบว่าช้อปปิ้งเสื้อผ้าเก๋ๆก็ไปยูเนียนมอลล์
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะคะใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ ใกล้ โรงพยาบาลอันนี้สำคัญมากใกล้โรงพยาบาลใกล้เกษตร
อือฮึ วิภาก็ใกล้เนาะวิภาวดีอือฮึ
ใช่ก็คือไปตรงไหนก็สะดวกไปหมดเลยค่ะตรงนี้ใกล้แหล่งช้อปปิ้งใกล้
อือฮึ อือฮึ
มหาวิทยาลัยหรือว่าจะไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยสะดวกมากเลย
อือฮึ
ค่ะ
เอาสุดท้ายอยากให้น้องกิฟฝากอะไรถึงตัวโครงการของยูนิไลท์
ค่ะ ก็อยากจะฝากสำหรับท่านที่กำลังมองหาคอนโดดีๆมีคุณภาพนะคะก็ช่วยพิจารณา
อือฮึ
UDLight นะคะโดยบริษัท Grand Unity Development จำกัดค่ะถ้าอยากทราบว่าโครงการเป็นยังไงเนี่ยก็เชิญที่สำนักงานขายได้เลยแล้วก็นอกจากโครงการของพหลโยธินแล้วเนี่ยเราก็ยังมีอีกหลายๆโครงการเลยนะคะที่จุดเด่นของเราเนี่ยคืออยู่ใกล้
อือฮึ
รถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินใกล้การขนส่งที่สะดวกสบายค่ะยังไงก็ขอเชิญมาชมห้องตัวอย่างของเราได้นะคะมาสัมผัสที่ว่าห้อง30ตารางเมตรที่เป็นที่ยอดนิยมเนี่ยเป็นยังไงคะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะหรือว่าเบอร์สอบถามพอจำได้ไหมคะ
ได้เลยสอบถามข้อมูลได้ที่
ที่ไหนค่ะ
Contact Center นะคะ 026524000 ค่ะ
อือฮึเอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครกำลังที่มองหาที่อยู่อาศัยนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะตามเบอร์ที่น้องกิฟให้สักครู่นะคะและวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณน้องกิฟมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและวันนี้รายการเปิดโลกอสังหาก็ได้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ